สวัสดีครับอยู่กับช่อง วัยรุ่นพลังใบครับ วันนี้มาดูเกรียนครับ เกรียนสมัยตะกี้ครับ นี่ครับคือราคาของเขาครับ วันนี้ผมมาตัดหญ้าอยู่ วัดวาน้อยครับ ดูครับเกรียน ยังไงยังเอี่ยมอยู่ครับ ดูช่วงล่างครับ เกรียนสมัยตะกี้ครับ นู่นอยู่ เจวัด นี่ครับ เขา ตอนนั้นเขาเอากองบุญเอาใส่กองบุญมาครับ เราหักซ้ำไงครับมันตัดหญ้าอยู่วัด ดูครับปวกไม่ขึ้นเลยครับ ตาสีแดงแก้ว เดี๋ยวผมพาดูรอบ ข้างวัด เราเลี้ยงงัว นี่ครับปวกขึ้นแล้วนี่ แต่ไม่ได้บึ้มลงตอนไหนครับ ดูครับดูดังน้ำครับสังเกตดูดังน้ำ อากาศดี เย็น ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วย